ครับวันนี้ จะพามาทำเมนูง่ายๆสไตล์ครูนายเพื่อนชาวบ้านนะครับ วันนี้จะทำไก่ใต้น้ำวันนี้เราได้ไก่บ้านมานะครับอันนี้ไก่บ้าน ทีนี้ก็จะมีเครื่องเทศก็จะมี ข่า ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตะไคร้ นะครับตอนนี้เครื่องทั้งหมดนี้เราหั่นแล้วเราก็ใส่ครกตำแล้วนะครับ แล้วเราก็จะพอตำไปแล้วเราก็จะใส่ พริกเข้าไป ส่วนตัวนี้เราก็จะ คลุกลงไปแบบนี้เลยนะครับองค์ประกอบอื่นก็จะมี ผักชีฝรั่ง นะครับผักชีฝรั่งแล้วก็ ต้นหอม ครับแล้วก็ ผักชีและรากผักชีนะครับผักชี ทีนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะ โขลกก่อนโขลกเสร็จ โขลกพอแตกๆนะครับ แตกแค่นี้พอ ก็จะ หั่นตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ตำ คือตำให้มันแตกให้กลิ่นมันออกนะครับ ไม่ได้ตำให้ละเอียด แค่นี้พอ ตัวนี้เราก็ มือเลยนะครับ เราคลุกเคล้าเข้ากัน ใส่รสดีเข้าไปนะครับหรือเรากินชูรสเราก็ใส่ชูรสนะครับ คลุกเข้าไป ใส่เกลือนะครับเพราะมันจะเค็ม ยังไม่ต้องใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็ นี่เลย เอา ใส่เข้าไป ให้เข้า นี่มันก็จะหอมแล้วนะครับ เป็นอันว่าเดี๋ยวใส่ ซอสไปหน่อยเพื่อดับคาวนะครับ ดับคาวใส่เข้าไป พอ เราก็จะยกมาใส่ หม้อ นี่นะครับ ใส่ลงไป นี่ใส่ลงไป เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เอาน้ำนะครับ ข้างล่างจะไม่มีน้ำเราก็จะน้ำใส่ข้างบนนะครับ ข้างบนแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ทีนี้น้ำนี้จะต้องเดือด จะต้องร้อน แล้วก็ถ่ายน้ำสามครั้ง รวมแล้วก็ประมาณสัก 15 ถึง 20 นาที ไก่ข้างล่างก็จะสุก เดี๋ยวคอยรับชมตอนที่ไก่สุกในคลิปต่อไปนะครับ นี่เรามาดูการน้ำสุดท้ายแล้วนะครับ ถ่ายน้ำสองครั้งก็จะรวมแล้วเป็นสามครั้ง ใช้เวลา 20 นาที เอาร้อนแล้ว อันนี้จบขั้นตอนแค่นี้นะครับ ก็ปิดไฟ ปิดไฟที่นี่ยกดูเฉลยนะครับ ยกน้ำออก ความหอมมันก็จะพุ่งขึ้นมา สุกแล้ว เราก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวตรงนี้มันร้อน จากว่าไปใส่ พร้อมเสิร์ฟแล้ว คือเมนูไก่ใต้น้ำนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ สไตล์ครูนายเพื่อนชาวบ้านครับ ถ้าใครต้องการทำ ลองดูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ นะครับ นะครับ เยี่ยม